สวัสดีคลิปต่อมาครับพี่น้องไปต่อหลังจาก ไล่สาระเดี๋ยวหนูต่างประเทศไปแล้วหนูฝรั่ง อายามอีลีบัน โอ้ยติดกับจีเนาเติบไปแล้วเนาะ โอ้ยหนูฝรั่งติดอยู่นี่แล้วกัน เอาไปครัวแล้ว ยามูนอุ้ยปุ้ยหนูฝรั่งติด หามันนี่ โอ้ยหนูหามาตัวแต่คน นี่คนตัว ใส่แน่เนาะบัดนี้ครับสี่หลังก็ยังลืมอยู่เลย เขาเจ้าน่าจะยิ่งไปกินแน่นั่นแหละเบิ่งส่งมีหูเก่าหูเอ้ยมัน จังมันบ่อยู่แล้วนะ เพราะว่า ยามคืนเนี่ย ผมอยู่เฮือนเลี้ยวมานี่เห็นไฟส่องเต็มเลยครับซุมื้อเอารถ นี่มือสองมือแล้วบ่เห็น มัน หมดบุ โอ้อะไรมาแล้วของเรา เสือ ใส่ระบาด โอ้นี่ทางนึง โอ้ยหูนี่ไหมมันสิอยู่อยู่บ่ มันก็มีหอยกัดหญ้าบ่ โอ้ย ต้นไม้เกิด กะสิคือเก่าแล้วเข้าไปกินแล้ว เบิ่งลักษณะ หยังล่ะ นี่เอามาใส่เราเก่ง เอาโง่ๆ โอ้ยมึงไปติดกับเดิมอะไรเอ้ย เบิ่งมันเรียน ได้ยินเสียงเขาเห่า เว้ยหมากมุ่นจริงๆ ไปแล้วบัดนี้ โอ้ ยสุ่มยางได้ยางไกลอะ ตาเป่าผมเนี่ยบ่เห็นเลย สุ่มเอาเห็นถ้วยบ่อยนี่ เบื้องหลัง บ่มีหยังเลย แมงวันเจาะเสือ เขาเอาไปกินแล้วคือกันดิเอ้า เอ๊ะ มันเด้งใส่คืนคือแท้ โอ้ยเนาะ หอยยังเหลือเหมือนเดิม อะไรแวะ ครับพี่น้องเฮากะสิเอาหนู โตที่ซื้อมาจากปลาคมนะครับ ตัวที่ซื้อมาจากปลาคมละ มาใส่ไว้ นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องสิบ่ไปบอก พ่อเอกน้องคู่ดอก เอาลังไหนดี ไว้ลังพี่ดีกว่า ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่า พี่น้องสิบ่ไปคอมเมนต์บอกพ่อเอกน้องคู่แน่นอน ผมมั่นใจครับ นี่ลังนี้ละ นี่ตัวบักใหญ่นะครับ โอ้ย มันก็ติด โอ้ยติดยังกับบ่คือเนาะ ติดยังกับบ่คือเอา ตามนี้แล้วพี่น้อง เอาผมเชื่อว่าพี่น้องสิบ่ไปบอกเพิ่นดอกนะครับไว้บอกบักโดดอก ยังได้พี่น้องก็บอกคอมเมนต์บอกบักโดแน่นอนนะครับ ไปเอาไปเสียบไว้ก็บ่เสียบไว้ดอกโอ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดติดไว้ดีๆก่อนเดี๋ยววางกล้องก่อน ไปต่อคลิปกันครับ ต่อครับพี่น้อง ลมดีขนาดเลย เสร็จละ คู่สาแต่ปุ่นหนูมี หนูบ่ โอ้ ก็มีหอยอยู่เด้ คันว่า เขาเจ้าเอาไปกินแล้วมันก็สิเป็นหอยแลนอยู่ คันว่าหอยเก่ามันก็สิบ่ลบบ่เลือด เพราะว่ามันมีฝนตกมือหนึ่งเด้อ บางหัวที่บ่มีหนูมันก็เป็นห้อยเม็ดฝนอยู่ครับ หลังหนึ่ง อ้าว โว้หนูต้องขาวติดเฉย นี่ อ้าวตัวใหญ่เลยตัวผู้หนูผู้เบิ่งหำมัน โอ้ มีหนูทองขาว หนูผูกมีบ่ ได้เสย ผูกบ่นี่ ทองขาวครับ โอ้ มันเน่าแล้วบ่ บ่เน่าบ่เน่า น่าสิติดวังคอนสิแจ้งนั่นแหละ พวกหนูมันน่าสิออกดึกอยู่ นี่เหี่ยวยังอันนี้อยู่ติดวังคอนสิแจ้งนี่แหละ ช่วงหัวค่ำนี่คนสิออกเป็นภาคมันก็บ่ออก หนูน่าจะออกดึกอยู่ ทำไมเว้าไทยวะ ใส่สี่หลังเลยพี่น้อง หลังหนึ่งติดหนูเมืองนอกไปแล้ว หนูฝรั่ง หนูยุโรป นี่เหลืออีกหลังหนึ่ง น่าจะอันนั้นก็เจ้าใส่บวงเลยคือดอก เห็นหางพี่น้อง โอ้ยบักใหญ่เลย นี่ตายรถหนีพ่อ จังบ่มานี่ โอ้ยเรียบร้อยบักใหญ่เลยครับหนูแผง โอ้โห หูเลยวะ โอ้ หนูพุงหรือหนูแผงนี่ ตายแล้ว นี่ละอะไรยังไงเข้าบ้านนี่ เฮ้ยนี่แหละครับ คุณพ่อเอกหนองคูนะครับผมดูไว้นะครับ คุณจะมาว่าบ่าวเอกไม่หมานไม่ได้นะครับผมคุณจะให้ผมไอดอลไม่ได้นะครับเพราะว่าผม ปักหนูแผงบักไงแล้วครับถอดออกกัน สองตัวกันแล้ววะ จังวะปะนี่ ใหม่ๆเลยคอนสิแจ้งนี่แล้วนี่ โอ้ จื้อว่าปะนี่ มันจื้อไหม มันจื้อไหม เจือบ่อยเข้าไปจื้อครับทาง จื้อไหมล่ะโอ้โห ธรรมดาที่ไหน นี่ พี่บิ๊กเลย ว้าวพระเจ้า ว้าวผมเป็นไอดอลแล้วเว้ยมันสุดยอดมากเลย นี่ โอ้โห มาตรฐาน ผมจะแพ้โดได้ไงผมสองครับผมมีหนูสองชนิดด้วยสามชนิดกับหนูยุโรปได้มาแล้วนะครับผมโอ้โห นี่เว้ย ท้าใจด้วยวะ <laughs> อันนี้บ่วงบ่เกี่ยวอันนี้เพิ่นเขาเจ้าใส่ไว้ บ่ติงคือกัน นะมีห้อยเม็ดฝนอยู่ อันซุ่มมันบ่มีแล้วซุ่มบ่อยู่แล้ว ว้าว แผงใหญ่เลยทำอะไรกินดีล่ะคราวนี้โอ้โหพระเจ้านี่โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยโอ้ยโอ้ยภูมิใจมากเลยโอ้โห โอ้ยปัญญาอ่อนแล้ว จังว่าปะนี่ คักว่าปะนี่ อย่าจื้อ อย่าจื้อ ไงเลยพี่น้องไงเลยเต็มเต็มข้อเต็มคาราเบล ลองเบิ้ง ติดเหลืองอีกใช่ไหมติดเหลืองติดแดงใช่ไหม ใส่กับดักหนู เมื่อนั้นผมอัน ลงคลิปไป มือไล่ตีหนูรถเกี่ยวบ้านน้องอิง บ่ติดหยังเลยบ่ติดเหลืองบ่ติดแดงครับแต่ว่ามือสองมาไปใส่เนี่ยมาคืนนั่นแหละมือบักโดคูบแดง ติดเหลืองบักโดนเลย ก็เลยว่ามันเป็นย้อนหยังว่าซั่นเนาะ เรียบร้อยครับเฮาก็จะไปเฮ็ดหยังกินจังหวะกันนะครับเดี๋ยวไปรุ่นไปก่อน ทางโปรเอกก็ว่าหนูเต็มสต็อกอยู่ <laughs> ใส่แข่งกันพี่น้องสู้กัน สองจอมยุทธ เอาครับพี่น้องจบคลิปกันเป็นไดเป็นไดบ่าวเอกหนองคูเป็นไงบ้าง เห็นหรือยังฝีมือบ่าวเอกโอ้โห ไม่อายโดแล้ว ดู บิ๊กเลยเป็นโลครับเป็นโลอุ้ย ใหญ่คุยโด หนูรัตนบุรีเฮ้ยแพ้ได้ไงหนูศรีสะเกษแพ้ไม่ได้ครับผมเอาเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปปัญญาอ่อนแบบนี้ครับสวัสดีครับผม